สวัสดีวันหยุดค่ะ วันนี้วันหยุดเลยปลุกอ้วนตื่นแต่เช้ากันนิดนึง ตื่นไปกันตั้งแต่7 โมงเลยค่ะ อยากพาอ้วนเที่ยวไม่ได้พาอ้วนออกนอกบ้านนานแล้ว วันนี้แม่อูพาอ้วนไปเที่ยวค่ะ ไปดูบึงบัวแดงกัน เป็นบึงละหารนะคะ ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ แม่อูเลือกไปโซนทางบ้านมะเกลือนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ดังบ้านแม่อูขับรถแค่ประมาณ 5 นาที 10 นาทีก็ถึงค่ะ อ้วนเนี่ยตอนแรกตื่นเต้นมากเลย แต่แม่อูต้องให้อ้วนน่ะใจเย็นๆก่อน เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะอ้วนจะลากแม่อูเดินแบบนี้ นี่ขนาดใจเย็นแล้วนะอ่ะอ้วนค่อยๆเดินค่อยๆเดินลูกใจเย็นๆ เนี่ยค่ะ พอลงมาพอดีว่าตอนนี้เขากำลังจะเปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ จะเริ่มเปิดจริงจังก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้ค่ะ วันที่ 8 นะคะ วันนี้เรามาก่อนก็นี่ขนาดเรามาเช้าแล้วนะ คนก็เริ่มเยอะแล้วค่ะทุกคน มีสะพานไม้ให้เด็กๆเดินได้ แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ สะพานมันไม่กว้างเนาะ ถ้าจังหวะที่มีแบบคนเดินมาเราก็อาจจะให้น้องหยุดนิดนึง เพราะว่าบางคนเขาก็กลัวน้องชนค่ะ อ่ะเดินไปค่อยๆเดินไป อ้วนก็ตื่นเต้นมากเลย อยากจะลงน้ำแวะน้ำตลอดเลย แม่ก็ต้องคอยจับเชือกสั้นๆค่ะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะอ้วนจะลากแม่อุดูสิ จริงๆมันสวยกว่านี้มากนะทุกคน แต่ว่าเนี่ยด้วยถ่ายออกกล้องมามันเลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ แต่จริงๆอ่ะบึงบัวแดงเยอะมาก พอมีจุดพักเราเอาอ้วนพักนิดนึงให้พี่ๆเขาเดินก่อน อ้วนก็มานั่งกินลมชมวิวค่ะ เก็บรูปเก็บบรรยากาศกันนิดนึง มาวันนี้เรามากัน3คนค่ะ คุณยายเป็นตากล้องให้เหมือนเดิม เอาละเราเริ่มอยากลงน้ำแล้วค่ะทำยังไงดี เลยลองถามเขาค่ะว่าเรือเนี่ยเอาน้องหมาลงได้ไหม ถ้าเอาน้องหมาลงได้อยากลองพาอ้วนนั่งเรือสักครั้งค่ะ ไปดูบึงบัวกันไปค่ะ ที่นี่เขาคิดราคาค่าเรือแบบน่ารักมากเลยนะคะ แม่อูไป2คนกับคุณยายและอ้วน1ตัวนะ 150 บาทค่ะ มีคุณลุงคนนี้ค่ะวัย70แล้วแข็งแรงมากเลย เป็นคนพาเราไปอ่ะทุกคนดูอ้วนนะอ้วนจะตื่นเต้นไหมอ้วนจะลงไหมแม่อูลุ้นมากเลยนะอ่ะดูดิอ่ะอ้วนจะลงไหม แม่แม่แม่อยากไปอ้วนอยากไปแม่แม่ไปดูดิทุกคนโอ้โหไม่รีรอเลยจ้าง่ายมากง่ายกว่าที่คิดมาก เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน จะรอดไหมรอดไหม แม่แม่ลงมาแล้วแม่ แม่ลงมาแม่อูก็กลัวจะตกน้ำอ้วนก็ยึกยักยึกยักอยู่เอาไปเร็วๆอ้วนลงไปเร็วๆ ไปเร็วๆเดินขยับเข้าไป ขยับเข้าไปเหยียบไปเหยียบอ้วนเหยียบไปเหยียบไปเดี๋ยวนี้เหยียบไปเหยียบไป ดูสิทุกคนอะยึกยึกยักยักงึกงึกงักงักกันอยู่อะหมาก็พอหมาคนก็พอคนแม่อูก็กลัวจะเรือมันจะโคลงเพราะว่าอ้วนมันก็กระดุกกระดิกอะไปเร็วๆอ้วนเร็ว เร็วลูกเร็วอย่าไปอย่าไปไอ้แม่อย่าสิอ้วนตื่นเต้นอยู่แม่อย่าเร่ง แม่อย่าเร่งดูดิกว่าจะเดินถึงเสื่อโอ้ย อ่ะโอเคถึงแล้วค่ะไปค่ะไปได้ไปได้เอานั่งให้มันเรียบร้อยอ้วนนั่งให้มันเรียบร้อยไปเร็วเรือจะออกแล้วเร็วๆโอ้ยไม่ยอมนั่งอีกเอาตื่นเต้นอยู่นั่นแหละเอาเร็วๆนั่งลง ไปแล้วจ้าตอนแรกนี่มาหัวเรือเลย กินลมชมวิวสูดอากาศหัวเรือไปก่อนนะ สักพักหนึ่งเริ่มไม่อยู่แล้วจ้ะ ไปละ ไปหาคุณยายละ เฮ้ย โอ้ยแม่มันอากาศดีจังเลยอะสดชื่นจัง นี่เรามากันตั้งแต่7 โมงนะคะเนี่ยตอนนี้ถ่ายคลิปเนี่ยประมาณ8 โมงถึงว่าจะเริ่มมีแดดนิดนึง แต่แบบว่าอากาศดีมาก ลมเย็นมาก ดูอ้วนดิฟินไม่ฟิน ฟินไม่ฟิน โอ้ยแม่สดชื่นจัง ชอบชอบชอบเลยดิดูดิ เอ้ยสดชื่น นะ นั่งนะกว่าจะนิ่งนะทุกคนรู้ไหมโอ้โห จนจะกลับอะตอนแรกนะโหอ้วนนี่คึกคืนมาก เดี๋ยววนซ้ายเดี๋ยววนขวาจะลงกินน้ำข้างทางอย่างเดียวเลย แม่อุกก็ลุ้นมันจะกระโดดไหมว่ามันจะกระโดดไหมว่า เนี่ยดูสิดูสิเขาชอบนะเห็นไหม อ้วนชอบนะ ฟินเลยอะ ฟินเลยเอ้ยแม่เย็นจังสบาย อ้วนชอบเอานั่งดีๆนั่งดีๆเอาเอาเอาอย่าอย่าอย่าเนี่ยดูดิพออ้วนไปอยู่ฝั่งไหนของเรือนะเรือก็โค้งไปฝั่งนั้นเนี่ยมันหนักตูดอ้วนนะเนี่ยรู้ปะ เอ้ยไอ้แม่ว่าใส่ลาย เฮ้ยอ้วนก็แค่อยากนั่งชมวิว ดูดิ เฮ้ยบัวแดงเต็มเลย นี่เราแล่นเรือท่ามกลางทะเลบัวแดงเลยนะเนี่ย เก็บบรรยากาศค่ะ แต่เราไม่ได้ออกไปไกลมากนะคะ เพราะว่ากลัวเผื่อว่าอ้วนมัน วุ่นวายนิดนึง เดี๋ยวออกไปไกลมากจะกลับมายาก แต่อ้วนก็เริ่มนิ่งแล้วค่ะ ตอนนี้นางเริ่มนิ่งแล้ว โอ้ยลุ้นกันตลอดทางเลยจะรอดไหมจะรอดไหมนี่ค่ะ จริงๆ ถ้าเราอยากไปไกลกว่านี้ คุณลุงเขาก็พาเราไปได้นะ ทุกคนเขาตามใจเราเลย แต่ว่าคุณยายบอกว่าไม่ต้องออกไกลมากค่ะ มาแค่ชมบรรยากาศใกล้ๆ พาอ้วนนั่งเรือเล่นเฉยๆ แน่ดูสิ ไอแม่ฟินจังเลย150 บาทคุ้มนะ จริงๆ ถ้าไปไกลกว่านี้ได้ก็คุ้ม แต่ว่าเออเนาะอ้วนอะมาด้วยแม่ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ พอเอาบรรยากาศนิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้ว ดูสินางจ้องน้ำตลอดเลยมันกินน้ำตลอดทางเลยนะคะ ทุกคนรู้ไหม ก้มกินทีนึงแม่ก็กรี๊ดทีนึงกลัวเรือมันจะคว่ำอ้วนเนี่ย แหม อุ๊ยสดชื่นจังแม่ นี่ เลียปากเลียปาก เอ๊ะจะถึงยังอะยังไม่อยากขึ้นฝั่งเลยแม่กำลังฟินเลยอะ <laughs> แม่มีความสุขมากค่ะไม่ได้ออกพาออกบ้านนานแล้ว วันนี้อ้วนสนุกสุดๆเลย ใช้พลังเยอะเลย เออเออเอาเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะถึงฝั่งแล้วค่ะมาแล้วลงแล้วดูดิขึ้นก็ขึ้นง่ายลงก็ลงง่ายเฮ้ยเฮ้ยอ้วนไปไหนไปไหนอ้วนขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ขึ้นมา โอ้ตาย หัวจะปวดอีกแล้วไม่รอด เฮ้ย นึกว่าจะรอด